ภาคเอกชนนะคะ เราก็ทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับจังหวัดปทุมธานีนะคะ โดย
ก็เป็นรูปแบบของการท่องเที่ยวทางน้ำนะคะ ความจำเป็นจะต้องมีก็คือเรื่องของอุปกรณ์ที่วัดหงส์ซึ่งปริมาณปลาเนี่ยค่อนข้างมากเป็นล้านตัวก็ก็ก็ใช้คำนี้ไม่ไม่พลาดนะคะ ส่วนจุดต่อ
ท่านแสดงตัวหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านแสงจันทร์นะคะ แล้วก็
เสียงนะ เสียงไม่มี
ไปม็อบบ่อย
สองวันเป็นวันหยุดใช้เสียงครับ แต่ว่าปกติถึงแม้จะหยุดใช้เสียงเนี่ยเกิดสิริก็จะรู้แกแกอยู่เปล่าอะไรกันเหมือนเป๊ะเลยคือชีวิตประจำวันเราวันเสาร์อาทิตย์ก็มาที่ริมแม่น้ำเพราะว่าลมเย็นหนีอากาศร้อนมานะครับ แล้วก็ลงเรือปั๊บเริ่มต้นเนี่ย ทุกครั้งเนี่ยก็จะต้องเอา อยู่นะฮะว่าปทุมธานีเนี่ยนะก็เป็นเมืองที่ชาวมอญมาตั้ง ตั้งรกรกรากไว้นะครับ โดยที่ได้รับพระทาน นาม
ก็หนี
ซึ่งก็มาตั้งกรุงธนบุรีแล้วนะครับ
ใช่
สองพันสามร้อย
จุดแรกเลยส่วนมากจะย้ายกันมาเป็นล็อตๆแล้วก็มาตั้งชื่อตาจดชื่อไม่ใช่ช้อนค่ะจดชื่อ
อ่าพี่แม่
เอาเงินจากที่หลังค่ะ
ว่าน้องเปลี่ยนผมก็เข้าใจว่า
เลยค่ะ อากาศไม่ร้อนค่ะยิ้มค่ะยิ้มมีความสุข สมเด็จพระเทพเนี่ยก็นำ รัชกาลที่ห้ามาประดิษฐ์ ผู้ชายก็มาก่อน
ผู้ชายผู้ชายฝั่งนี้ครับ
ผู้ชาย
ก็เป็นวันครอบครัวก็จะอยู่กับครอบครัวทำกิจกรรม ไปไหนก็ มีส่วนร่วมคือครอบครัวมีส่วนร่วม แต่อุโบสถแต่ก็ ทรุดโทรมแล้วก็ได้ได้รื้อไปสร้าง
หลวงพ่อ ถ้ามาหน้าหลวงพ่อกับใครใครเสร็จจากใส่เสร็จแล้วค่อยอธิษฐานย้ำตัว บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง อันนี้คุยฟังก่อนนะไหว้หลวงพ่อสมปรารถนา แล้วจะ การปิดทองการไหว้หลวงพ่อจะไม่มีคุณค่าเลยถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปอธิษฐานด้านหลังหลวงพ่อนะ เราจะ เมื่อจุดเทียนแล้วโยมปักเอาไว้นะเราจึงเอาธูปจุดจากเทียนอีกทีหนึ่งนะแล้วเราก็สังฆบูชา พระพุทธ มหาจักรวาล ติปูชา จะได้เจริญก้าวหน้านะปิดด้านหลังปิดที่ฐานชีวิตจะได้มีหลักฐานมั่นคงนะโยมเนาะเน้นปิดด้านหน้านะโยมนะ คุณโยมช่วยเบาๆนิดนึงนะเพราะว่าระฆังเก่าแก่ผ่าน
อะไรก็เจริญต่อให้ยาวต่อให้ยืด
ต่างนกทุกชนิดเมื่อกางปีกขาต้องหุบแต่ของไทยนี่กางขากูไม่เอาอะไรแล้วบินหนีแล้วว่าหลักฐานทางกรมศิลปากรที่ถูกรากฐาน
กันนะคะ เดี๋ยวจะขอ ทุกท่าน
ขุดเมื่อ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และส่วนวัดสร้าง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อย่างที่เจ้าวาดบอกว่าช่างพื้นบ้านทำเนี่ย แต่เดิมเนี่ยมันอ่ามันจะมี แต่องค์ด้านหลังโยมเนี่ยเป็นรัตนะ พระลงโบสถอะไรเนี่ยธรรมดาก็แต่กรณีพิเศษโยมที่จะเปิดให้คนเข้า อ่ะ เข้ามาได้
ท่องเที่ยวนะคะที่มาร่วมนะคะในการเอ่อเปิดเป็นการเปิดตัวนะคะการท่องเที่ยวทางทางน้ำนะคะซึ่งได้รับความร่วม เอ่อได้รับความอนุเคราะห์ด้วยดีนะคะจากเอ่อเอ่อท่านดร นะคะเกิดสิรินะคะ ก็นี่ ก่อนอื่นการ ทริปล่องเรือนะคะทำบุญนะคะสี่วัดนะคะเปิดการท่องเที่ยวของทางน้ำนะคะของจังหวัดนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ